มพมเทวดาลักกาเทวดาโสคาเทวดาตึงโมลเตเตปินินตาพญาอินพญาพรหมพญายมราชคุณานาปรมัยสวนเทพได้แม่นางธรณีสลีกุตาอามาตยมเบาลยมราชมีตึงนายน้ำป่าและนายหนังสือสามสิบสองตนตนหนึ่งจือจำมุนและจำบาปตนหนึ่งเจ้าเส้นกันน้ำยาหมายตานก็คือขตาละนันพตาอนุโมทนาในที่คากะละบันนี้ยามนี้นั่นจุงจักมีเตียงแต่ดีเหลียงบ่เต่าแต่นั่นนายสมรัชนะมุนสายก็เป็นเก้าพร้อมกันโดยอาญาติกาพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนในมาตาในวันนี้เดี๋ยวอันก็ดี พระเจ้าอุทิศสมมุติกุศลทั้งหลายไปหายังงาปออุ้ยสีมุนสายแม่นบ่ตนตัวของปออุ้ยสีมุนสายได้หาได้หลงอารมณ์มนาจิตใจตายไปบ่จากในหลงห้องวางในวังประตูจตุระไปได้ตายไปเป็นผี ได้หนีไปเป็นเบตุกาเวทเวทนาหอนบ่ได้อาบอยากบ่ได้กินได้หลงอยู่ในเถื่อนธรรมอย่านำผู้หาตติตั้งได้ก็ดีหาอยู่ดีใกล้ก็ขอมารับมาลองสมุนกุศลทั้งหลายนี้ไปเสวยไปบริโภควัสนีแต่ดีหลีหาอยู่ดีไกลสุวิสัยมาบ่ได้ไปบ่รอดอันกดีบัดนี้ตนตัวของเราซึ่งเป็นลูกศิษย์สลีสัพพัญญูพระพุทธเจ้าก็มีธรรมะเมตตานุคุณาปฏิกหะกลับอะไรดอันกดีขอเชิญเทพไทยเมสิกาเทวบุตรเทวดาตนมีฤทธิเตชนะภาพรับรองสมุนกุศลทั้งหลายนี้ไปจุไปจอดไปหลอดไปถึงยันตนตัวของพ่ออุ้ยสีมุนตายอยู่ได้กินได้บริโภคให้ได้พ้นที่ยากให้ได้ปากที่ทุกข์ได้ถึงสุขนั่นจุงจักมีถึงใจดีด้วยเตจะบุญพลากินตัน ที่นายสมรัชนะมุนชายเป็นเก้าพงศ์โดยลูกหลานนันเต้าญาติกาพ่อแม่พี่น้องผู้ทุกคนในมังตาในวันนี้ดานก็ดีตั้งแต่นี้ไปไปหน้าขอมีอายุวันนะสุขะพละปะแปะขสิกสตูนตลายทั้งหลายทั้งมวลแม่นว่าค้าขายลายหลงของใต้เจ้าเหนือดานก็ดีแม่นว่าค้าขายกว่าขายแม่นขายมันแม่นว่าจักอยู่ก็ขออยู่ด้วยความจุ่มเนื้อเย็นใจเป็นปียดาปาปามาแก่คนและเทวดาทั้งหลายของเงินกันกุ่งเรื่องไปโดยโภคะธนะธนังเข้าของเงินคำจ้างมั่งงัวควายทั้งก็เปลือกการจะกินก็อย่างผ่าน เจ้าตานก็อย่างเสียงของเมียอยู่มันนินยาวด้วยลอยสาวเขากบภาษาหมอจะปาธนาโจใจไม่ตีกัวจกปีจกวันจกเดือนจกยามอายุปีอายุเดือนอายุวันอายุยามปกกันอุดมสมฤทธิ์ทุกยิ่งจุปการนั่นถึงจักมีแต่แต่ดีตามมนต์บาทคาถาภาษาบาลีแห่งองค์สลีสัพพัญญูพระพุทธเจ้าหาเทศนาไว้ว่าอย่านำเนิ่น
ครับ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจันตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโทปนาระโสยถามณิโชติละโสยถายัญจะโขทักขินาทินาสังกัมมิสุปฏิติตาธิการตังอิตยสะทานาโสอุปกปติโสยติธัมโมจายังนิทัสสิโตเปตานะปุชาจกตาอุลาลาปรัญจภิกุณามนุปตินังสุเมหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติภวสปีติโยเอวชันตุสัพพโรโควินาสันตุมาเตภวัตวันตารายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังอโรกยาปรมาราภาสันตุติปรมังทานังวิสาสาปรมังญาตินิปานังปรมังสุขัง
ของเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ซึ่งพระองค์ได้สิ้นพระชนม์ ครบสองปี ครับสองปีในวันนี้ คณะสงฆ์
คุณผู้ชมครับตอนนี้อมอยู่ที่วัดเจดีย์หลวงวรวิหารนะครับซึ่งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เป็นวัดที่เก่าแก่สำคัญอีกวัดหนึ่งนะครับของจังหวัดเชียงใหม่นะครับโดยตำนานระบุว่าเดิมนั้นชื่อวัดโชติการามนะครับ
คณะสงฆ์และศรัทธาประชาชนทั่วประเทศ ได้บำเพ็ญบุญถวาย แด่พระองค์มาโดยลำดับ ครับ ในส่วนจังหวัดเชียงใหม่ได้จัดที่วัดเจดีย์หลวงแห่งนี้
หลักฐานการก่อสร้างไม่ปรากฏแน่ชัดนะครับเพียงกล่าวถึง
เพราะฉะนั้นในเวลาเจ็ดนาฬิกา
พระโสนะกับพระ
ของวันนี้นะครับวันที่ห้าตุลาคม
อุตระมาจากประเทศอินเดียนะครับเดินทางมาสักการะแล้วเกิดจิตศรัทธาจึงให้ผู้เฒ่าชาวล้วนะครับอายุหนึ่งร้อยยี่สิบปี
เจ็ดนาฬิกาพิธีทำบุญตักบาตรพระภิกษุสามเณร ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบรูป
เอาผ้าห่มชุบน้ำมันจุดบูชาจึงได้ชื่อว่าวัดโชติการามนะครับ
พิธีในวันนี้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านวุฒิพงศ์สุมา
และบางแห่งก็ว่าสร้างขึ้นในรัชกาลของพระเจ้าแสนเมืองมานะครับ
จะได้เป็นประธานฝ่ายฆราวาส
ซึ่งเป็นกษัตริย์รัชกาลที่เจ็ดแห่งราชวงศ์เมงรายเพื่ออุทิศส่วนกุศลถวายแด่พระเจ้ากือนา
ด้วย พิธีการนั้นก็คงจะเมื่อท่านศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย
พระราชบิดานะครับสร้างเสร็จในสมัยพระเจ้าสังฝั่งแกนนะฮะเรียกกันว่า
พร้อมแล้ว ครับได้เวลา
ปู่หลวงนะครับและต่อมาพระเจ้าติโลกราชโปรดให้
ครับตามกำหนดการ ก็จะได้ไหว้พระ สมาทาน
สร้างเจดีย์ต่อจนสูงกว่าเดิมนะครับและโปรดให้อัญเชิญพระแก้วมรกตมาประดิษฐานไว้เป็นเวลานานถึงแปดสิบปีนะครับ
เป็นเสร็จ ถวายอาหารบิณฑบาตด้วย อุทิศ พระกุศล แด่เจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณสังวร
แล้วก็ประดิษฐานไว้ณซุ้ม
ก็เป็น
จระ
หลังจากนั้น
นำพระเจดีย์หลวงนะครับด้านทิศตะวันออกเจ็ดสิบเก้าปีและในวิหารหลวงหนึ่งปีนะฮะ
พระสงฆ์อนุโมทนาก็เป็นการ เป็นพิธีในช่วงเช้า
เมื่อปีพศสองพันแปดสิบแปดนะครับเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ทำให้ส่วนยอดของ
แล้วก็
พระเจดีย์หลวงพังทลายลงนะครับและพระเจดีย์องค์นี้นับเป็นพระเจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่
ในช่วงบ่าย นะครับคณะสงฆ์ข้าราชการพ่อค้าประชาชนทั้งหลาย พร้อมกันในพระวิหารหลวงเวลาสิบสามนาฬิกาสามสิบนาที
ซึ่ง สิ่งที่สำคัญนอกจากจะเป็นเจดีย์หลวงแล้วนะครับวัดเจดีย์หลวงยังเป็นสถานที่ตั้ง
เวลาสิบสี่นาฬิกาพระสงฆ์สิบรูป สวดพระพุทธมนต์
เสาอินทขีฬนะครับซึ่งตั้ง
ทอดผ้า บังสุกุล
ซึ่งแต่เดิมตั้งอยู่ที่วัดสะดือเมือง
ถวายวัตถุไทยทานพระสงฆ์อนุโมทนา
เมื่อพระเจ้ากาวิละฟื้นฟูเมืองเชียงใหม่และโปรดให้ย้ายเสาอินทขีฬมาไว้ที่วัดแห่งนี้นะครับ
หลังจากนั้นแล้วมีพระสงฆ์ สามเณรวิสุทธิสุจินโนครับจะถึงเวลาแล้วครับ
ถ้าว่าใครที่เดินทางมาเชียงใหม่นะครับสามารถที่จะมากราบพระแล้วก็มา
เป็นสามเณรวิสุทธิสุจินโนครับ
ไหว้พระเจดีย์หลวงวรวิหารแห่งนี้ได้นะครับ
จะฝากหลวงพ่อ
สามารถที่จะติดต่อเบอร์โทรศัพท์
ท่านอาจารย์
ศูนย์ ห้า สาม แปด หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ แปด นะครับ หรือว่าจะเป็นสำนักงานการท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้นะครับศูนย์ห้าสาม
เวลาสิบหกนาฬิกา
สอง สี่ แปดหกศูนย์สี่นะครับ
คงจะต่อกันไปเลยสิบสี่นาฬิกาพระสงฆ์สิบรูป
อนุโมทนาบุญตอนนี้นะครับพระ
สวดพระพุทธมนต์ นะครับสวดพระพุทธมนต์
สงฆ์กำลังจะ มารับบิณฑบาตนะครับ
ทอดผ้าบังสุกุลพระสงฆ์พิจารณาถวายวัตถุไทยทาน
แต่เช้ายามเช้า วันที่ ยี่สิบสี่ตุลาคมนะครับจังหวัดเชียงใหม่
พระสงฆ์อนุโมทนาให้พร
โอมสมรัชนะมุนสายกับรายการละล่องห้องสำราญ
ต่อจากนั้นพระสงฆ์สิบรูปสวดพระอภิธรรม ถวายวัตถุ
เธอเป็นดังแสง ที่มองไม่เห็น แต่เมื่อส่องมาสะท้อนสิ่งที่ซ่อนเร้น ก็เด่นชัดขึ้นทันทีเปรียบเธอกับแสง แม้ไม่มีสี แต่เธอก็สะท้อนความจริงในโลกนี้ ได้พบเห็นสิ่งดีๆว่างดงามเพียงใด เธอได้สะท้อนความจริงในโลกนี้ ได้พบเห็นสิ่งดีๆว่างดงามเพียงใด